กันเร็วอึบอึบอีก เหวี่ยงหัวไหล่ช่วยเยอะๆเจ็ด อึบ ดี ไม่ต้องรีบลงนะค้างไว้นิดนึงปึ๊บ ค้างไว้นิดนึง เสี้ยววินาทีหนึ่ง นิ่มๆดี ดีวันหนึ่ง สอง ปึ๊บ ปึ๊บ ดีมาก ดี นิ่มๆถูกต้อง สปินมา2 3 9นี่ วันหนึ่ง สอง อึบ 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 ขึ้นมา อึบ อึบ ไปเท้า โอเคเปลี่ยน ปึ๊บ ปิ้นมาปิ้นมา วันหนึ่ง วันสอง เท้าสูง ไปเท้า ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไปเท้า ไปเท้าดีให้นิ่มๆเขาไว้ไอ้ตรงนี้สปินออกมา2 3 9สปินออกมา อัพวันหนึ่ง วันสอง ปึ๊บ ปึ๊บ ดี ปึ๊บ30 วิสปินมา วันหนึ่ง วันสอง เข่าสูง ไปเท้า เปลี่ยน ให้บอล ดึงไปแรง อีก อมหลัง ที่มา ชักออก ดี วันทูแปะเดียวแล้วไปล้วงออกมาให้เร็ว ดึงไป สอง ทำหลัง จี้หนึ่งสองปัน จี้ สเต็ปแบบนี้ดีค่อนข้างดี ปันมา แตะไปเกี่ยวมาปึ๊บ one two หนึ่งจี้ตบยิง ปึ๊บ ดึงไป ดึงแรงๆเบาไปมันเบาไปหนู บอลมันยังไม่ไหลพ้นตัวเลย เอาอีกทีนึง แก้อีกทีนึง ยังไม่ผ่านไม่เป็นไรเล่นไป เล่นไปให้บอลมาอ้อมหลัง แข่งไปเร็ว ที่หนึ่งออก อีก วันทูนะหนึ่ง สองเกี่ยว หนึ่ง จี้ติดเท้าตบยิง เวลา ดึง อัพ จี้ หนึ่งสองตบปาน ไล่มา อันนี้คมหน่อยลูกที่สามไม่คมหน่อย ปั๊บตบ เกี่ยว จ่าย จี้ติดเท้าตบออก พร้อมแล้วออกเลยพูน ปั๊บหนึ่ง ดึง ดี สอง เท้าหลักให้แน่นๆนะเท้าซ้ายแน่นๆ สาม เกี่ยวมา ดี ที่ไปหนู ซ้าย ดีมาก เริ่ม ถ้ามันใกล้ตัวก็แตะบอลไปข้างหน้าได้นะแก้ไขได้ จี้ไหมหนูติดเท้านิดนึง ตบออกเก่งเท้าซ้ายให้มั่นคงอัพไม่เป็นไร เดี๋ยวเราต้องปรับเรื่อง กล้ามเนื้อ แกนกลางลำตัว เกี่ยวให้เร็ว จี้ติดเท้าตบไปด้านหน้าให้แรง